ว้าวมากแม่ อุ้ม ลักขณาได้ฤกษ์ถอยรถใหม่ โสด สวย ปังสุดๆ ต้องบอกว่าโสดสวยและนับวันยิ่งสุดปังแบบสุดๆสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนักแสดงสาวสวยสายเซ็กซี่ อย่างอุ้ม ลักขณาที่นอกจากนับวันจะสวยแซ่บทวีขึ้นเรื่อยๆแล้วนั้น ในส่วนของชีวิตก็ยังทั้งเลิศและแฮปปี้ไม่เบาเลยทีเดียว ล่าสุด 24 พฤศจิกายน 2566 อุ้ม ลักขณาก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องน่ายินดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการโพสต์ภาพคู่กับรถหรูคันสวย พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า Appreciate Time #24112023 ซึ่งหลังจากที่สาวอุ้มได้เผยโพสต์ไปแล้ว ก็มีบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกหนึ่งกันอย่างคับคั่ง เช่นปังไม่หยุดค่ะ ปังสุดๆ ฤกษ์งามยามดี ปังที่สุดแล้วคนนี้ ปังไม่ไหว เลิศมาก สวยแผงมากเลยค่ะ ปังปุริเย่ เลิศมากมายเลยค่ะคุณอุ้ม แม่เก่ง แม่แซบแม่รวย สวยและรวยมาก ไม่ได้ดูรถเลยค่ะ ดูแต่คนซื้อสวยมาก ยินดีด้วยค่ะคุณอุ้ม ขอบคุณอินสตาแกรมลักขณาอุ้ม